อาชี้มาลูกเออทำไงก่อนลูกเออเก่งครับเก่งลูก อ่า ชี้อ่ะชี้ครับ อืม อืม ทิ้ง เอาเรื่องก็ถูก กระเป๋าค่ะ ครับ ขอก่อนดิขอก่อนขอ อืม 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 โอ้ยอย่างงับมือ ครับทำไงก่อนครับทำไงก่อนทำไงก่อนลูกลูกรอทำไงก่อนเออ เออ เร็วเร็ว หนูนะ อ่ะ เอ๊ะระวังนะ หลดนะครับอืม อืม รู้หน้าที่ครับ โอ้หนูเก่งจังเลยเห็นไหมพี่โอ๋ชมแล้วว่าหนูเก่งเออ
เก่งจังเลย
โอ้ นี่เมื่อกี้มันงับมือหนูอะ
เอางับมือ
สงสัยมัน
วางกับพื้นดีกว่ามั้งพี่
ใจร้อน คะ
เดี๋ยวมันงับมือนะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะอืม เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหมีมีหลายท่า
อืม
ท่า
อ่ะ
บ้าจ้ะ
อืม
โอ้โห
อ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเลยกินขนมอร่อยเนาะอ่ะ
น้ำลายมีน้ำลายหกแล้ว
มาค่ะทำไม่กันลูกทำไม่กัน
อะไร
เออเก่งลูกเก่งเนาะ
พี่ก็ขอมือเขาก่อนแล้วค่อยให้ขนม เขาจะได้แบบว่าเออ
อืม อืม เออเก่งไม่ก็บอกเลย
ทำไม่ถูกไง ทำไม่ถูกอ่ะ ของ
ไอ้อีกอันนึงทำกันเก่งค่ะโอ้
ขนาดนั้นเลย